ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะ เขาไปดูดปลานะวันนี้แต่ผมมาเพิ่งมาเองนะ แต่ผมเพิ่งมาเองนะแต่ยังไม่ถึงนะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปนะ เข้าไปห้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปห้วยนะครับท่านผู้ชม ทางเข้าห้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไปห้วยไปดูปลากับเขานะ ไปทางไหนวะ ไปทางนี้ไปแล้ว หอยรถ ทางหกแห่งนี้พี่น้อง ไปไปในสิ ในคำว่ารัก ของเธอนั้นคือแบบไหนพูดว่าไหมแค่นี้ฉันก็งาม ทางเขาห่วยพี่น้อง เขากำลังดูนะ ได้หรือเปล่า ได้แล้ว โอ้ยมาเบิ่งปลา
ได้ละ
นี่ใช่
เต็มห้อง
นี่ใช่อะไร
โง่หลายที่ได้เต็มตายใช่ดิ
นี่ใช่
น่ะ
กระโลบดเก็บ
เบิ่ง
เออนี่นะบดนั้น
คลองอะไรคลองลอยแม่ที่ทะเล
ดูดปลาน้องเราบ่
น้องเขาในน้องห้าว
เออ
เอาอีก
อาวิชื่นมันกะ
ถ้าจะไปเหรอ
เออ
ก็ไปดูดพ่อ
บอกแล้วกูก็ ขี่รถไปแล้วเนาะ
นะ
อืมเงินนี่ใหญ่บ่
ไปหาว่าแม่น่ะนั่นน่ะเขาชอบไปถ่ายนั่นน่ะเขาอยู่ไปแม่ไปแม่เบิ่ง
ไป ไปหาไปหาออกกำกูลดิ
แม่พากันไปหาไปได้ชูลินเมื่อน้ำแล้ว
ออกออกกำกูลดิไป
หามันเนี่ยก็ว่ามันเบอร์เอาข้าวเดียวมันก็ย่างมาหาบ่เห็นแหละโก้ไปเบิ่งด้วย
ไป จะเลยเมื่อกูจะหา จะเลยเมื่อกูจะหากูหากูเอา
เอาหาปูเห็ดกับหา
นี่ใช่ ตอนนี้เขาก็ดูดปลาแล้วแล้วก็ออกไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ
เขา พาไปเสือเลย
ฮะ
อาชีพไปเอาเกิบเห็นว่าเกิบมันอยู่หัว
เกิบมึงลืมอยู่อีก บ่
แม่ อาชีพไปสั่งกัน
นี่นะไปเอากระแจรถก่อนแป๊บนึง หาเงินนะตอนนี้มาดูดปลาแต่เงินเฮียนะครับท่านผู้ชม สี่สิบบาทนะครับ นี่นะ ออกมาทางไหน ฮะ ออกมาทางไหนก็ไปทางนั้นไหนมันจึงเห็นหน้าไหน มึงออก
บอลเขาปีนเลยเฮ้ย
ออกมาทางไหน เอากันออกมาทางนั้นก็ไปเข้าทางนั้นเลยเนาะ มึงแล้ว
บอลเขาปีนเลยนะ
มาดูดปลานะท่านผู้ชมนะผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้เองนะ โอ้ดูดน้องนี่บ่ ปอหมักไผ่ท่านผู้ชม ผมจะพามันเบิ่งหมักไผ่ เนี่ยหมักไผ่แต่มันยังไม่สุกนะครับท่านผู้ชม ปอหลายอีหลีพี่น้อง ชุมหมู่เจ้าทั้งหลายแหละ เนี่ย หมักไผ่ มันยังเขียวอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวมันสุกผมพามามาเอานะ กล้องผมบดแจ้งบ่นี่ นี่นะหรือว่ามันตอบแสงแดดวะ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย นะ นี่นี่เบิ่งใกล้ๆ นี่ หมกไผ่พี่น้อง นี่ แต่ยังเอาไม่ได้นะ พามาหาเงินก่อนตอนนี้ สี่สิบบาทเอง บ่ เอาอยู่ในไซแล้วขึ้นไปขึ้นไปไซ ได้เลย ไปกล้องหน้าเลยฮะทางมืดแน่เลย เบิ้งดูเอฟอยู่บัง บังตัวเลข ตอนนี้ไปไหน
ตอนนี้
ยี่ยี่ ยี่ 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 เสียงเสียงเสียง
บ่ได้เอานะ
โทรศัพท์มันกับเขาหลอกอยู่
เฮ้ เฮ้ โทรศัพท์โทรศัพท์เขาอยู่ไหนนะเอาออกมาให้แน่
ยันพังผิดเนาะอ้างม่วง นี่นะครับ
นี่นะ เรา เราเรา เกิบดีกว่า เออเออเออ ใช้เกิบกินนะ น้ำเอ็มแม่เมื่อ
กลัวมื้อหน้าจังโหลดไปยัง เออ
โหลดเอง ลงลงทางด้วยช้า
ตอนนี้ก็ถึงสวนแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาถึงสวนแล้ว ตอนนี้มาถึงสวนแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมแม็กนิรนามนะครับ ก็เอาบุไปบัดนี้ เอ็ด ถามดูอยู่ได้แต่ตัวอีกบ่ได้มา นี่ จับบักเอ็มเห็นปะ จับขา
ได้มาตากอ่ะนี่ เขียวๆนะ
เออเออ
อันนี้ นี่เกิดมึงบักอันนี้
ไป
บักอันนี้ นี่ตัว
มาถึงสวนแล้วนะครับท่านผู้ชม
อยากกินแบบนี้
นี่นะสวนบรรยากาศสวนนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ บรรยากาศที่สวนนะ <laughs> <laughs> บรรยากาศที่สวนนะครับ นี่นะ
หนาวๆเย็นๆนะครับ นี่หนาวมาก ขี่ไปก็ขี่มาเนาะ
ตอนนี้ก็
ขี่ยังไปก็ขี่
ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ไม่ได้ทาหน้าดำนะครับวันนี้ผมทาหน้าขาวนะครับเออพรุ่งนี้ผมก็จะไปสรงพระนะ ก็รอชมรอดูนะครับคลิปที่ผมจะพาสมาชิกไปสรงพระนะสมาชิกด้านหลัง ตอนนี้ผมก็อยู่สวนนะครับท่านผู้ชมผมมาเฝ้าแทนเจ้าของเขาเขาไปเปิดตู้นะครับวันนี้
นอน
เขาไปเปิดตู้นะ
พอวัดเลย
ผมก็ มาเฝ้าสวนแทนนะครับ ก็สงกรานต์ก็ พรุ่งนี้นะผมก็จะไปส่งพระส่งอะไรก็อาจจะไม่ได้ไปเล่นนะไปส่งพระเฉยๆนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ